เอ็ม สอง Competition คันนี้ครับ เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าครับผมให้เพิ่มแรงม้านะ สต็อกไฟล์ไฟล์รถโรงงานเลยที่เขาบอกเนี่ย มันอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ม้า Motion Garage ทำไป stage สองครับ อยู่ที่เครื่องนะ หกร้อยห้าสิบเก้า แรงม้ากับแรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นิวตัน นี่คือที่เครื่องโคตรโหด ขับโคตรดี เป็นรถที่ขับโหดมากนะครับ เป็นรถที่ขับโหดมาก โอเค เดี๋ยวเรามาบทดูบทสรุปกันดีกว่าว่า ไอ้เจ้า หกร้อยห้าสิบเก้า แรงม้าที่ได้มาเนี่ย กับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ล้อเนี่ย มันมีของแต่งอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย อันดับแรกเลยเริ่มต้นเลยนะ ก็ต้องมีไฟล์จูนที่ดีก่อนนะครับ ไฟล์จูนที่ดีเป็นของ Project'A นะครับผม เราวิเคราะห์พัฒนา Develop เก็บ Data Log คุยกับฝรั่ง ทะเลาะกับฝรั่ง พอได้ไฟล์เสร็จดีๆ เสร็จแล้วเนี่ยฮาร์ดแวร์ที่ใส่เข้าไป ฮาร์ดแวร์ที่ใส่เข้าไปก็ต้องดีด้วยนะครับ ไล่มาเลยดีกว่า อินเตอร์คูลเลอร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นของ CSF นะครับผม CSF นะ แล้วก็ท่อ Intake เป็นของ Eventuri นะครับผม แล้วก็มี Heat Exchanger เป็นของ CSF เหมือนกันนะครับ ตัวท่อ